ตอนนี้เราก็อยู่ในอัปเดต Easter Event ปี 2024 เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอัปเดตเข้ามาแล้วนะเจ้ากระต่ายคลั่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มี Easter Event นะคะ แล้วก็มี Mech Bunny Titan ตัวใหม่ แล้วก็ Bunny Crate นะคะ แล้วก็ Easter Mode เนาะ แล้วก็ยังเป็น The Hunt อยู่นะตอนนี้ ก็คือมีด่านใหม่ตรงโน้นนะคะทุกคน Easter Event Map มี map ใหม่เข้ามาเฉพาะ Event นี้เลย ก็คือเราต้องเข้าไปเก็บไข่ในนั้น แล้วก็มีบอสตัวใหม่เป็นบอสกระต่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับด่านอีเวนต์นะคะทุกคน Easter Event ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นกระต่ายแล้วก็มีปราสาทน่ารักมากเลยแบบนี้ ประตูก็เป็นไข่ด้วยนะคะ เป็นไข่อีสเตอร์นะ ด่านก็ประมาณนี้เป็นวกไปวนมานะคะ แล้วก็ไม่ได้ยาวมาก มีทั้งหมด 60 wave นะคะ ทุกคนเป็นบอสกระต่ายนะ ตัวสุดท้ายทั้งหมด 60 wave เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาลงให้ดูทีหลังนะ เว็บ KawiP บริการขายตัวละครและกล่องสุ่มขายตัวละครยอดฮิตมากมายในราคาที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นเพชรในเกม หรือ ID ไก่เงิน ก็มีให้เลือกซื้อกันตามใจชอบ กล่องสุ่ม 1 บาทก็มี ยังไม่พอ เรามีเกมสุ่มรางวัลแบบการันตี วงล้อการันตี Mythic และรางเลื่อนการันตี Exclusive สามารถเลือกซื้อกันได้เลยที่เว็บ KawiP ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ แล้วก็ในตอนนี้นะคะมี unit เพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ทุกคนตามที่ได้บอกไปรอบที่แล้วเลยนะคะ อันดับแรกเลยนี่คือ Godly เลยนะทุกคนเป็น Godly ตัวใหม่นะคะ สีชมพูเป็นกระต่ายอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูที่ร้านค้าดีกว่านี่เป็น Easter Event เป็นร้านค้าของเขานะคะ อันนี้ Event Pass นะทุกคนเป็น Event Pass เหมือน Christmas Event เลย ก็คือรางวัลใน Event Pass เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ก็คือที่ tier 25 ก็จะมี Dual Blade Bunny Man นะคะทุกคน ตัวนี้จะทำการโจมตีคล้ายๆกับ Sneaky Speaker Man ถ้าใครนึกไม่ออกนะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะว่าคือตัวไหนนะทุกคน แล้วก็เป็นการโจมตีแบบเจาะทะลุด้วยตัวนี้เหมือนกับ Leprechaun กับคิวปิดเลย เหมือนกันเลยนะคะทุกคน ส่วนใน tier ที่ 50 นั้น ก็คือ Titan Bunny Cameraman นะคะทุกคนตัวนี้ลักษณะแบบนี้เลยเป็นระดับ Mythic นะคะ แล้วก็จะทำการโจมตีเป็นแบบ AOE แล้วก็การโจมตีแบบปกตินะคะทุกคนตัวนี้ไม่มีอะไรมากเนาะในแบบ Event Pass ก็มี 2 ตัวนี้เท่านั้นนะคะ การโจมตีก็ไม่มีอะไรมากเลย อันนี้ก็คือเป็นระดับ rare เนาะเป็นพื้นหลังสีฟ้าระดับ rare แล้วก็ยังมีอีก 4 ตัวนะคะทุกคนในกล่อง Bunny Crate นะคะทั้งหมด 4 ตัวเลย มีตัว Epic 75% นะโอกาสออกก็คือ Easter Speaker Man นะคะทุกคน ก็เขาจะใช้ jetpack ของเขาเนี่ยบินขึ้นไปก็คือบินแบบด้วย jetpack นั่นแหละ แล้วก็ใช้มีดของเขาโจมตีพร้อมกับการทำ AOE ไปด้วยนะคะ ส่วนระดับ Legend โอกาสออก 23%เนี่ยก็คือ Love Bunny Man นะคะทุกคนเขาโจมตีเป็นแบบ AOE นะคะ ใช้ทีวีของเขาเนาะ ส่วนตัวต่อมาก็คือระดับ Mythic อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนตัวต่อมาก็คือระดับ Mythic อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคน โอกาสออกทั้งหมด 2% นั่นเอง มันชื่อว่า Egg Launcher Camera Man นะคะทุกคน การโจมตีของเขาเนี่ยน่าสนใจมาก ก็คือเป็นการยิงไข่แบบปกตินะคะ แล้วก็จะมีไข่แบบไข่ระเบิดด้วยนะทุกคน เป็น Egg Cannon ของเขานะคะ ตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ ตัวนี้ Mythic แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยอยู่นั่นก็คือ Mech Bunny Titan นะคะ เป็น Godly ตัวใหม่นั่นเองตัวที่ 3 ของพวกเรานะ ตัวนี้ความสามารถน่าสนใจมากก็คือจะ slow ได้เพราะว่า ชื่อ Mech ใช่ไหมทุกคนได้ยินชื่อ Mech ไปแล้วก็ทุกคนคงคิดได้แล้วแหละว่าตัวนี้ต้อง slow แน่นอน ใช่แล้วทุกคนตัวนี้ slow ได้แล้วก็โจมตีแบบเจาะทะลุด้วยถือว่าเป็น Godly ที่น่าสนใจมาก ในคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูด้วยนะคะ ระบบ mission ก็คือจะมี quest มีอะไรให้เราทำนะคะ เพื่อรับไข่มากขึ้นเนาะรับไข่เพิ่มขึ้นแล้วเราก็เอาไปซื้อใน shop ได้นะคะ นอกจากนี้ยังใช้ไข่มาซื้อ boost ได้เหมือนเดิม luck boost ตรงนี้เลย แล้วก็ coin boost นะคะทุกคนซื้อได้เหมือนกันเหมือนคริสต์มาสอีเวนต์เลย และแน่นอนว่าก็ยังมี egg boost เช่นกัน ก็คือเราจะใช้ Robux ในการซื้อนะคะทุกคน EXP Boost XP Boost สิ ก็ใช้ Robux เหมือนกันนะคะทุกคนโหเขาเพิ่มเข้ามาเนาะเพราะว่าอีเวนต์เซนต์แพทริกก็มีการซื้อแบบ boost เหมือนกันนะคะ อันนี้เขาก็เอาเข้ามา 2 อย่างเลยเนาะเป็น XP Boost สำหรับ Event Pass แล้วก็สำหรับไข่คูณ 2 เลย 2 ชั่วโมง ทั้งคู่เลยเนาะ2 ชั่วโมง และเรายังสามารถเอาไข่เนี่ยไปแลกเป็น gem ได้อีก โหทุกคนบอกเลยว่าการหา gem จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถ้าทุกคนเอาไข่ไปแลกเป็น gem นะคะ นี่มี 4 ระดับกันเลยทีเดียวแบบ 400 ก็จะได้ 200 gem 2,000 ไข่ก็ได้ 1,000 gem 8,000 ไข่ก็ได้ 4,000 gem แล้วก็ 20,000 ไข่จะได้ 10,000 gem นะคะทุกคน ทุกคนก็ลองดูนะว่าจะเอาไข่ไปทำอะไรได้บ้างไปทำได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นซื้อกล่อง แล้วก็ซื้อ luck boost coin boost นะคะ หรือว่าจะเป็น gem ก็ได้ก็ลองพิจารณากันดูนะคะทุกคน โอเค มันก็ถึงเวลาแล้วทุกคนที่เราจะไปรีวิว Godly ให้ดูนะคะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน Godly ตัวใหม่เราได้มาแล้วนะ Mech Bunny Titan นะคะทุกคนมีทั้งหมด 1,044 K 1.44K สิก็คือ1,000ตัวนั่นแหละ 1,400 กว่าตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันให้ดูเลยว่ามันจะเจ๋งหรือเปล่านะ Godly ตัวใหม่น่าใช้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในด่านเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็สามารถลง Mech Bunny Titan ได้แล้วนะ ลักษณะก็ประมาณนี้เลย โอ้โห ตัวบิ๊กเบิ้มมากนะ ตัวบิ๊กเบิ้มโคตรๆเลย เดี๋ยวเราวางตรงนี้ไปเลยแล้วกัน โอ้ยเป็นตัวลอยได้เว้ยลอยติดถนนไปด้วย ลอยได้นะทุกคนมาดู stat กันดีกว่านะคะ Mech Bunny Titan นะ damage 1,500นะทุกคนระยะ 25 cooldown 0.5 วินาที ค่าอัพขั้นต่อไปเนี่ย 3,500นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าความสามารถเขาเป็นไงบ้างนะ อ๋อ เป็นการโจมตีแบบนี้ เอ้ย slow slow เฮ้ย ดูหนืดอยู่นะ หนืดอยู่นะ หนืดอยู่นะคะ เอาเรื่องอยู่นะ ดูดิ ดูดิ หนืดอยู่นะ เดี๋ยวเราลองอัพขั้นต่อไปเนาะ บวกมา โอ้ระยะเพิ่มมาเป็น 30 นะคะทุกคน cooldown 0.5 วินาที damage 3,500 นะคะทุกคน 3,500 เลยนะ เดี๋ยวลองอัพขั้นต่อไปกันเลยขั้น 6,000 เนาะก็ไม่ได้แพงมากดูดิ หนืดหนืดด้วยนะ หนืดด้วย ก็ไม่ได้แพงมากนะ อัพขั้นต่อไปก็ โอ้ยมีวงระยะที่ 2 ด้วย วงระยะที่ 2 ด้วย damage 5,600 ระยะ 35 cooldown 0.4 วินาที ขั้นต่อไปที่อัพเนี่ย 15,000นะคะทุกคน ที่เราจะขึ้นไปเป็นเวล 4 นะโอ้ดูดีโจมตีโจมตีไกลขึ้นละ damage ก็ใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากเนาะสำหรับ Godly นะคะ ในตอนนี้นะ ดูดีหนืดหนืดอยู่นะ หนืดหนืดใช้ได้อยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองขายหรือว่าคอนไปสักตัว โอ้ย slow จัดๆเลยทุกคน slow จัดๆเลยเดี๋ยวอัพขั้น15,000กันเลยแล้วกันนะคะทุกคน โอ้ยนี่ไงนี่ไงมีระยะวงอันนี้ ระยะวงอันนี้เอาไว้ทำอะไรนะ เป็น secret หรือเปล่า damage 7,250 นะคะ เลเวล 4 นะ ระยะ 40 cooldown 0.25 วินาที ประมาณนี้ ขั้นต่อไปก็ 25,000แล้วนะ เริ่มแพงแล้ว เริ่มแพงแล้ว เริ่มแพงแล้วนะ เริ่มแพงแล้ว โอ้ เป็นการฉีดเลเซอร์ไปนะคะ เป็นการฉีดเลเซอร์ออกไปนะ โอ้บอสใกล้เดินมาถึงละ เดี๋ยวดูว่าเป็นไง มาดูกัน เดินมาถึงแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็ slow แบบ slow จัดๆอยู่นะ ก็คือมี AOE แบบ2วงเหรอ มี AOE อีกวงหนึ่งหรือยังไงเนี่ยดูดิหนืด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 เอาเรื่องอยู่นะ หนืดเอาเรื่องอยู่นะ เหมือนจะมีระยะ AOE อีกนะทุกคน มีระยะข้างล่างเป็นวงเล็กๆนะคะ มาแล้วไม่โดน โอ้ยโดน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  stun ได้ โดน stun ได้เดี๋ยววางอีกตัว วางอีกตัว อัพขั้นนี้ก่อน อัพขั้นนี้ก่อน โอเค ตันแล้ว คือขั้นสุดท้ายที่เราต้องอัพก็คือ 20,000 25,000เนาะ damage 12,200นะคะ ระยะ 45 cooldown 0.2 วินาที ก็ slow slow แบบหนืดหนืดอยู่นะ หนืดจัดๆ ก็โดน stun ได้ โดน stun ได้เหมือนกัน อัพอีกตัวดู นี่ก็จะมีวงอีกวงหนึ่งเข้ามา เฮ้ยเหมือนเขาโดน อ๋อ มันเป็นอาการสับสนหรือเปล่า เป็นอาการสับสนหรือเปล่า เหมือนเป็นอาการสับสนเลยอะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะมีการตีทะลุนะคะทุกคน ตีทะลุแล้วก็ slow ได้ ก็คือตีทะลุก็เป็นเลเซอร์ของเขานั่นแหละเนาะที่มือของเขา โมเดลสวยนะ โมเดลสวยใช้ได้เลยค่ะ โมเดลแบบโอเคเลยอะ แต่ว่าวงตรงนี้ยังไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้ ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับเจ้า Mech Titan นะคะ เจ้า Mech Titan Mech Bunny โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ Mech Bunny Titan นะคะ Godly ตัวใหม่ของพวกเรานะ damage ก็ไม่ได้จัดขนาดนั้นนะ เป็นเหมือนคล้ายๆ green laser มากกว่าเหมือน green laser แบบขนาดบิ๊กเบิ้มอะค่ะทุกคน เป็น green laser ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะ ก็ความสามารถก็ใช้ได้เลยเจาะทะลุด้วยแล้วก็ slow ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Mech Bunny Titan ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แต่อาจจะไม่ได้ OP แบบมากขนาดนั้นนะคะ สำหรับอัปเดต Easter Event และการรีวิว Mech Bunny Titan ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ถ้าตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะในสิ่งที่ขาดหายไปนะคะ ขอบคุณมากๆที่มาติดตามและดูกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย